ครับสวัสดีทักทาย ไปยังท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม สวัสดีแซมไซไม่ป่าบังประโอนสุภูสุคนครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ ผมพามาชมข้าวนาปรัง พันธุ์ข้าวมะลิร้อยห้า โซนอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็วันนี้มา <coughs> มาถ่ายคลิปนาตัวเองเนาะนายแตะพาซิ่งนี่แหละ ตอนนี้ก็นาแปลงนี้ก็ทยอยออกรวงมาก็ยังไม่หมดเนาะ ก็ยังมีเล็กๆอยู่ น้ำแห้งแล้วครับเนี่ย จะได้ทำการหา มันนี่มาซื้อน้ำมันสูบน้ำเข้านาตัวเองเนาะนี่ เพราะว่าน้ำไม่ได้หรอกครับนู่นลอกติดป่านู่นมีแต่สูบอย่างเดียวครับ น้ำที่ปล่อยมาไม่ได้กับเขาสักที ก็อาศัยสูบเอาเองดีกว่าครับ ก็นาแปลงนี้ก็ลงทุนไปแล้ว เฉพาะน้ำมันก็จะปาเข้าไป สองพัน เนาะ ซื้อน้ำมันสูบเข้านาตัวเองนาเยหอมเนี่ยแหละเนาะนาบ้านหนองใหญ่ นาเยหอมผมก็ดึงน้ำจากนี่แหละเนาะพอดีเครื่องสูบน้ำ อีแต๊กๆเขาก็กลับบ้านแล้วทีนี้ผมก็จะใช้เครื่องเบนซินเบนซินมันจะ กินน้ำมันหน่อยไม่เหมือนเครื่องคูโบต้าเนาะ ที่ใช้ท่อพญานาคแต่เบนซินเราผมใช้เป็นท่อสองสูบเข้านาเนาะ ก็น้ำ <coughs> ล็อกนี้แหละครับที่ผมจะเอาเข้านาตัวเองเนาะ สำหรับนาแปลงนี้ก็ลงทุนเกี่ยวกับ สูบน้ำเข้านานี่ก็ หมดไปแล้ว พันเจ็ดพันแปดเนาะ <coughs> สำหรับเป็น ค่าใช้จ่ายซื้อน้ำมันดึงน้ำเข้านาตัวเอง เพราะว่าน้ำที่เขาปล่อยมาให้ มันไม่ได้ครับ ไม่ได้เนาะผมก็จะ ลงทุนเอาเองดีกว่า เขามาให้เราก็ไม่เอาเนาะก็เพราะว่า พวกไม่มี กรรมการมาดูว่าน้ำมันจะมาถึงไม่ถึงเนาะ เพราะว่าสุดท้าย ก็ตัวเราเองที่ ที่ต้องดูเนาะเพราะว่าเราลงทุนไปแล้วเนาะ เนี่ยครับนายแต่พาซิ่งแปลงนี้ก็น่าจะได้หมากได้ผลเพิ่มเติมอยู่เนาะ จะได้ใช้หนี้เขาปลูกเขาแล้วก็จะได้ไว้กินเนาะแบ่งให้เจ้าของที่เขาด้วย ก็นาแปลงนี้ผมก็ทำเป็นข้าวพันธุ์มะลิร้อยห้าเหมือนเก่าเนาะ ตอนนี้ยังออกรวงไม่สุดเนาะ ก็สำหรับการลงทุน ลงทุนรายละเอียดในการลงทุนเนาะ ก็มีในคอมเมนต์เขาก็ถามมาเยอะลงทุนเยอะไหม ผมก็บอกได้เลยว่าถ้าน้ำที่เราเสียค่าน้ำไร่ละสองร้อย สามร้อยนี่ ต่อไร่นะครับถ้าเสียค่าน้ำจากเครื่องใหญ่เขาสูบปล่อยลงมานี่ก็จะตกไร่ละสองร้อย สามร้อย แต่แปลงนี้ผมหวังผลจากน้ำที่เขาปล่อยมาไม่ได้เนาะเขาจะ มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับหน้าคลองเนาะเขาไม่ปล่อยน้ำให้เราเราก็ต้องจำเป็นต้องสูบเอาเองดีกว่า ก็ไม่คิดว่าไม่ถูกกันหรอกแต่ไม่อยากให้ผิดใจกันเนาะแต่เขาก็ไม่เห็นใจเรา เราก็สูบเอาเองดีกว่า น้ำที่ จะปล่อยให้เราก็ ไม่ได้ครับ ตัดสินใจสูบเอาเองดีกว่าลงทุนไปแล้วเนาะ สำหรับนาแปลงนี้ในการ ใส่ปุ๋ยก็ปุ๋ยสอบละแปดร้อยกว่าบาทเนาะแล้วก็ ใช้เป็นสอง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 รอบนะ ใส่ ประมาณสามปุ๋ยเนาะสองรอบ มันก็จะ ลงทุนเยอะอยู่เนาะสำหรับคนที่เขาถามมาเนาะ มันก็ แต่ว่าน้ำมันเนี่ยเราก็สูบ ซื้อสูบเข้านาตัวเองเอา ครับ สำหรับนาแปลงนี้ก็ พอจะได้กินข้าวใหม่กับเขาอยู่เนาะ ครับ ส่วนล็อกอื่นเขาก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ ส่วนนาแปลงนี้ของผมก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ นี่วันนี้ก็ วันที่สิบเจ็ดเนาะอากาศช่วงเช้าค่ำมืดมาก็อากาศเย็นเลย มันอากาศมัน แปรปรวนเนาะ อากาศมันจะ ทำให้ข้าวเราน็อกได้นะอากาศเย็นแบบนี้ ก็ถือว่าพอดูได้เนาะไม่ถือว่าขี้เหร่เกินไป สำหรับนาแปลงของอิแตะพาซิ่งนาแปลงนี้เนาะ ก็ถือว่าทยอยออกรวงมาเรื่อยๆเนาะ เพราะว่านาแปลงนี้นี่ผม ว่าจะได้เขาปลูกคืนเขาด้วยแล้วก็ได้ใช้หนี้ <coughs> ค่ารถเกี่ยวค่าอะไรแต่ระบบน้ำนี่ผมสูบเอาเองเนาะ ระบบน้ำนี่ผมใช้เครื่อง สูบเข้านาเองเนาะ ถ้าหวังที่จะ เอาน้ำที่เขาปล่อยมาให้นี่คือไม่มีกรรมการพูดง่ายๆซะเขาไม่ได้มาดูแลเนาะให้เราเปิดเอาเองแต่ว่าน้ำมันมาไม่ถึงเนาะเพราะว่านู่นนาติดคลองน้ำเขาเขาจะไม่ให้ผ่านมานี้เนาะเขาจะดัน ดันไปทิ้งเนาะผมไปล็อกไว้แต่เขาก็เปิดทิ้งเหมือนเก่าผมก็ไม่ใช่หน้าที่ของผมเนาะผมก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับการเป็นเจ้าหน้าที่ของกรรมการคลองน้ำเนาะเขามีรายได้เนาะ ตัวผมเองก็แค่คนทำนา เพราะว่าเขาจะมีให้ให้กรรมการที่ดูแลน้ำเขาก็จะได้ ห้าพันก็จะได้แบ่งกันคนละเท่าไหร่ก็ว่าไปมีกี่คน แต่ผมก็มาปีนี้ผมก็ สูบเอาเองเนาะ สูบเอาเอง เพราะว่าการที่เขาได้กันแต่ว่าจะแบก จอบแบกเสียมดูแลน้ำให้ ก็ ไม่ไม่ <coughs> ไม่มีเนาะก็ไม่ได้มาถามเจ้าของนาว่าเออน้ำได้ยังน้ำถึงยัง ปลายทางน้ำถึงยัง มันก็มีระบบปัญหาเรื่องน้ำอย่างนี้แหละครับพอดีผมก็ ไปล็อกน้ำไว้เพื่อจะให้ดันมานาตัวเองแต่มันเข้าไม่ได้เนาะเพราะว่า นาที่ติดคลองน้ำเขาไม่ปล่อยมา มันก็เลยทำให้ผมไม่ได้น้ำผมก็สูบเอาเองครับเนี่ยน้ำ นาฝั่งนู้นของผมก็น้ำ เต็มอยู่มันปล่อยลงมาเนาะผมก็หาทุน ซื้อน้ำมันมาสูบเข้าเองดีกว่าสบายใจกว่าเนาะ นี่ครับ นาแปลงนี้ก็อยู่ประมาณไร่กว่าเนาะ ไร่กว่า ผมก็น่าจะ ได้กินข้าวใหม่กับเขาอยู่เนาะ สำหรับนาแปลงนี้ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะ เอาเครื่องมาตั้งสูบ น้ำเข้านาเนาะเพราะว่ามันแห้งแล้วเนาะ สูบสูบเองดีกว่า พูดไปก็เท่านั้นเนาะ นี่ครับ สำหรับนาแปลงนี้ก็พอดูได้ ในแต่พาซิ่ง นี่ก็ออกรวงยังไม่หมดเนาะก็ถือว่า <coughs> พอดูได้ไม่สวยเหมือนของคนอื่นเขาก็ พอจะได้เก็บเกี่ยวคืนเขาปลูกเขาเนาะเพราะว่า ต้นทุนผมก็ไม่มีเหมือนเขาเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ <coughs> มีค่าใช้จ่ายหมดเนาะเริ่มจาก ไถปั่นไม่ใช่อุปกรณ์ของเราของเขา ค่าไถค่าปั่น ค่าข้าวปลูกโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างลงทุนหมดเลย มีแต่การลงทุนแต่ว่าผมอาศัยว่าจะได้กินข้าวใหม่ ไม่ใช่ว่าผมจะได้ขายข้าวนะครับผมไม่มีข้าวที่จะขายกับเขาหรอก ผมแค่ จะได้กินกับข้าวใหม่กับเขา เราทำนาปรังเนาะก็เป็นเมล็ดข้าวมะลิร้อยห้าด้วย ก็จะได้ให้พ่อให้แม่เราได้กินข้าวใหม่กับเขา อ่ะคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ